ทเลฟเนสถานีเพื่อสาธารณารัฐไทยภูมิใจเสนอรายการสามสหายไกลกังวลเสวนาประสาเสรีชนคนเกรียนเกรียนแลกเปลี่ยนความคิดติดอาวุธทางปัญญาทุกปัญหามีทางออกถามตอบกันตงรงตรงไม่ต้องงงกันอีกต่อไป ดำเนินรายการโดยลุงสนามหลวงสหายยังบดและสหายศรัทธาสามสหายไกลกังวลเพราะฉะนั้นตรงนี้นะครับด้วยปากฏาการทั้งหมดมันมีการสร้างนะครับนะไม่รู้ไม่เห็น ทำรับปิดทองหลังพระแต่โฆษณาอลไรเกินเออไอแอดคาราบาลนั่งเกี่ยวหัวเราะพระผู้ปิดทองหลังพระไม่รู้มึงหน้าท่านพระผู้ปิดทองหลังพระถ้าแบบนี้ปิดทองพระจะทำไงกูหายทั้งวลนทั้งนะไอเย้เดินไปทำไมคนเขารอไปชั่วโมงมึงเดินไปแวบเดียวถ่ายพระผู้ปิดทองหลังพระ คุณยังบัดว่ายัางไนงนะฟังแล้วงงจริงๆนะมันจะเป็นบ้าหรือเปล่านียนี่ครับคุณลุงครับนี่เขาเอา,เอา,เอาพระราชำดำรัสจริงๆผมไม่อยากจะไปยกยอเอาว่าเป็นการบันทึกเทปคําพูดของเขานะครับเกี่ยวกับเรื่องของหลังจากการสังหารนักศึกษา6ตุลา19แล้วเนี่ยแล้วเอามาออกอีกเนี่ยเขาจะเป็นการย้ําเตือนหรือเปล่า,าว่าอาจจะเกิดการฆ่ากันอีกก็ได้ ในอนาคตนะครับมันไม่มีอาจหรอกครับขขาฆ่ายังไงหรือคุณยังบัตรเพื่ไงเขาคงไม่ฆ่าเขาคงลูกปืนหมดแล้วมั้งเอ๊ะคุณยังบัตรว่าเขาลูกปืนหมดจริงไหมยังครับไ <c oughs> ด้ข่าวว่าซื้อเพิ่มดูเหมือนกับเขาสื่อในยะอะไรบางอย่างใช่ไหมครับเกี่ยวกับเรื่องนี้นะครับเขาพูดตานองว่าข้าพเจ้าเอาเสียงเอ็โคเสียง ่ <c oughs> ในฟิล์มข้าพเจ้าปรารถนาอย่างยิ่งที่จะให้ทุกคนเข้าใจและเล่งเห็นสถานการณ์บ้านเมืองตามความเป็นจริงเวลานี้บ้านเมืองของเรากำลังต้องการปรับปรุงและพัฒนามีประสิทธิภาพอย่างเต็มเปี่ยมเร่งด่วนนะไอสิ่งที่เขาพูดเนี่ยนะก็คือไม่ถึงว่าเขาเดินหน้าลูกเดียว เขาไม่ได no ้สนใจหรอกครับนะเขาให้กําลังใจประชาชนว่าทาถูกแล้วครับคือประชาชนแสดงออกแล้วว่าต้องการค่านักศึกษาพูดง่ายๆเนี่ยเพราะเขาพูดว่าประชาชนคนไทยมีการแสดงออกชัดเจนขึ้นว่าต้องการอะไรเมื่อแสดงออกมาชิ้นนี้ก็ทําให้รู้ใจกันรู้ใจด้วยนะไอเพลงคนรู้ใจมาจากประโยคที่ภูมิพลพูดครับทําให้รู้ใจกัน รู้ใจนี่ไหมความว่าพวกลูกเสือชาวบ้านพวกกลุ่มนวพลอะไรอย่างนี้ป่ะครับที่รู้ใจปไปไล่ฆ่านักศึกษามันก็เป็นลักษณะอย่างนั้นนะครับจริงๆอนะอันนี้ผมต้องแก้ตัวแทนในหลวงนะในหลวงไม่ได้ฆ่าเฉพาะคมนิต์นะครับครับลูกหลานในหลวงมันฆ่าหมดหมอหยองปรากฏมันฆ่าหมดนัไม่ใช่คมนิต์เลยนะดูยังไงก็ อูกี่ทีก็ไม่ใช่คมน,นิต์นะ <c oughs> เสื้อแดงก็ไม่ใช่ใช่ไหมครับไม่ใช่เสื้อแดงเสื้อแดงก็ไม่ใช่คมน,นิ์ครับเสื้อแดงที่โดนฆ่าผมบอกตรงๆว่าประมาณเกินครึ่ง่ะรักในหลวงครับ <c oughs> ไอคนที่นำเสื้อแดงก็ในรักในหลวงแฮะครับ <c oughs> คนยิงคนโดนยิงคนแรกอะไรคนเสื้อแดงสาวแสดงรลงแง่ <c oughs> ประชาชนต้องเป็นใหญ่ใต้ตีราชันวะฮะมันบ้าปะครับมึงมี พระเจ้าอยู่หัวเป็นหัวหน้าของรชมไปสู้อะไรผมรู้คุณไปชุมนุมอะไรผมไม่ได้ดูถูกคุณไปชุมนุมเรื่องอะไรครับคุณไปหรือเปล่าฮะอ๋อไปเดินดูครับไปชุมนุมทําไมวะไปเป็นยังไงต้องไปชุมนุมทําไมก็ไอหัวหน้าโจก็คือในหลวงอะไรครับไปชุมนุมต่อต้านแล้วก็ยกย่องในหลวงไม่รู้ไม่รู้กินอะไรมานะไม่รู้ลืมกินยาไปคิดอะไรอันนี้ผมไม่ได้ว่านะครับผมรู้สึกว่ามันแปลกๆเป็นผมผมไม่ไปหรอก เพราะว่าผมหนีมาก่อนหน้นานแล้วา่ก็รู้ใช่ไหมครับว่าต้องเกิดการาผมโชคดีครับโชคดีที่หนีมาก่อนนีตั้งเป็นสองพันห้อยห้าเปอร์็นนะผมหนีมาแล้วหนีมาก่อนทักสินเดือนหนึ่งถ้าผมยังอยู่นะครับผมก็ต้องไปแล้วก็เป็นมาหกตุลาหกตุลาผมไมเปเตือนนักษาว่าเฮ้ยเขาจะฆ่าพราะคุณนะครับคุณรู้ได้ไงคุณที่ก่อเรามานอนแน่เลยถ้าไมจะไม่รู้เขาวางแผนทหารเขามาบอกอผมเขาจะฆ่านะถ้าวันนั้น ผมอยู่ที่นั่นนะครับถ้าผมอยู่เนี่ยลาดประสงค์ผมก็คง,งไปครับแล้วผมว่าเขาจะฆ่าพระคุณนะคุณรู้ได้ยังไงแล้วผมก็ต้องไปอยู่ตรงนั้นอาจจะไม่รอดแนะ <laughs> น่หกตุลาผมโชคดีที่หนีมาก่อนนั้นผมก็เลยไม่ต้องไปถามว่าลําบากแกผมสบายครับอย่างน้อยลําบากแต่มันดีกว่าตายครับหรือดีกว่าติดคุกคุณว่าไหมดีกว่าเยอะครับผมลําบากไหมชีวิตคนมันก็ลําบากลําบากก็ วันนี้มีสมาชิกจากญี่ปุ่นนะครับเขาโทรมาบอกผมบอกว่าคุณรู้ไหมญี่ปุ่นเนี่ยระดับประถมศึกษาป .1 ถึงป .6 นะครับเขาจะเลือกโรงเรียนอยู่ห่างจากบ้านไม่เกินสองกิโลเขาจะไม่เลือกโรงเรียนนะครับ,รบอยู่ใกล้ๆกล้ครับทมไมครับฝนตกแดดออกน้านท่วมพิมะมตกจะไม่มีการส่งลูกเด็ดขาดมึงต้องไปเองครับมึงต้องไปเองนะเดินไปอะไรไปก็ได้ ลูกมีกี่คนก็เดินกันไปครับไอคนโตสุดจะอยู่หลังสุดคอยจัดแถวเดินไปไม่มีการส่งลูกคุณดูญี่ปุ่นจะไม่มีรถติดหน้าโรงเรียนไม่มีครับเพราะทุกคนไปเองไม่มีคนไปส่งครับเดี๋ยวนี้ผมไปปักกิ่งมาเนี่ยนะปักกิ่งมีลูกคนเดียวใช่ไหมเด็กคนหนึ่งเนี่ยจะมีคนรับส่งประมาณสี่ห้าคนนะนะทั้งพ่อทั้งแม่ทั้งอากงอาอม่ปู่ย่าตายาย บางคนนี่นะเด็กคนหนึ่งผู้ใหญ่สี่ห้าคนเป็นห้องเต้รับเพราะนั้นคนจีนรุ่นต่อไปจะสุกสปอยครับเพราะมันมีลูกคนเดียวนะครับแล้วก็ไปรับไปส่งแบบบางไทยนี่แหละแล้วเขาบอกว่าเวลาจักรพัรดิท่านสเสด็จนะครับจักรพัินีจักรพัฒอ์เจ้าหญิงมิชิโกะเขาเนี่ยครับ,รบเขาไปโบกี้เดียวนะครับอืเขาไม่มีไปเป็นขบวนนะยี่สิบสองคันนี้ไม่มีไม่มีครับคันเดียวแล้วบางทีติดไฟแดงก็ไฟแดงบางทีมีรถน,นำคันเดียวเองครับ แลวนั่งรถไฟก็นั่งโบกี้เดียวครับจะไม่ประเภทที่ว่าห้ามคนอื่นลุกห้ามคนอื่นไปเยี่ยวไม่มีนะครับ,รบไม่แบบเสียนะครับถ้าขุดครึ่งบินไปเ,เจอเสอเนี่ยนะครับคุณจะปวดขี้ปพระคุณต้องนั่งนั่น,นอ่ะมันไม่ให้คุณลุกอ่ะครับไม่ลุกคือมันลังแกชาวบ้านจนถึงเครื่องบินเฟิร์สคาดเลยมันขนาดนั้นครับอืมแล้วเขามีไหมครับมีเจ้าหน้าที่ไปยืนตามสี่แยกรักษาขบวนเสเด็จอะไรเงี้ยต้องปิดถนน เป็นสะพานลอยมีไหมครับญี่ปุ่นคือคือถ้ามีนะโดนล้มละชงมานานแล้วผมบอ,อกคุณเขาไม่ยอมหรอก <c oughs> แล้วแล้วเขาอยู่กันธรรมดามากคือ <c oughs> จักรพัรดิเขาก็อยู่แบบไม่ต้องโฆษณาผมถามว่ามีข่าวสองทุม่มก็ไม่มี <c oughs> มีรับเงินไม่เรียลลยเงินเสร็จว่าผุสงเขาไม่มีครับครับ <c oughs> ญี่ปุ่นไม่มีเรื่องพวกนี้ประเทศทุกประเทศไม่มีครับมีประเทศไทยประเทศเดียวอเ้าบอกเข้ามาเมืองไทยตกใจครับมันป้ายอะไรเนี่ยฮะผู้หญิงผู้ชายมันครับ เขาบอกว่ามภาพเก่าตัวจริงอ่ะอยู่รานคนบ้านะตัวเมียในโอมเพสซาอุบ้าไปแล้วตัวผัวเนี่ยเป็นง่อยเป็นสักอย่างน้ำคิวแช่ไม่โผล่ไปเลยนะเป็นมัมมี่ไปแล้วเขาบอกว่าติดเยอะขนาดนี้ว่าฝรั่งมาเพื่อนผมก็ถามแล้วที่เขาสงที่สุดก็ว่าเขาไม่อยากมาเมืองไทยครับครับทุกวันนี้สนามกอล์ฟเจ้งนะประกาศล้มละลายไปแล้วทุกแห่งเก้งหมดครับครับตะกี้อีกคนโทรจาก อย่าไปบอกที่จังหวัดแถวอีสานมีรถสิบล้อสิบคันวิ่งแค่สี่คันมหกคันทอดเฉยเขาบอกตั้งแต่เกิดมันเจ๊งสุดเป็นประวัติการครับครับถามว่าเดือดร้อนไหมความเดือดร้อนของประชาชนก็คือพรระาชประสงค์ของกษัตริย์นะครับครับยิ่งคิปหายยิ่งโอเคหน่วยราชการมางแห่งตอนนี้บำนาญไม่ออกแล้วนะ ผมไม่อยากจะพูดว่าประเทศนี้ใกล้ล้มละลายแล้วเพราะอะไรครับไม่ใช่แช่งคุณดูอย่างนี้นะครับคุณดูว่าถ้าหากว่าเข้ามันน้อยนะออกเยอะนะมีแต่ตายครับมันเป็นหลักธรรมชาติครับถ้ารายได้ไม่มาการท่องเที่ยวไม่มาและการที่กษัตริย์ตายนี่บัดซบที่สุดไม่ควรจะตายอะ่ะเพราะมึงตายทาให้ทุกอย่างตายหมดเลยนะ ทุกอย่างนี่ตายหมดเลยครับการทุกๆอย่างมันเริ่มเป็นลูกโซ่นะสมมุติว่าหางเครื่องของวงหมอลำซิ่งวงนั้นมีไม่เยอะค,ครับสองร้อยคนไอสองร้อยคนเนี่ยมันต้องส่งให้แม่ให้ญาติที่อยู่ทั้งบ้านนอกใช่ไหมครับทำได้นานนะแล้วจะเอาอะไรกินมากระทบไอพวกขายส้มตำนัก็เจ๊งมนหมดครับทุกอย่างค่าเช่าห้องค่า,าทุกอย่างเนี่ยมันเจ๊งหมดครับมันเป็นลูกโซ่ ที่นโยบายของพักการเมืองพักไอ้ของทักษณิณเนี่ยนะเขาเน้นลากหญ้าเพราะลากหญ้ามันเป็นตัวกระจายไรายได้คนจนนี่ได้เงินมันจะใช้ตลอดมันไม่มีเก็บไปอะไรอะไรเกงราคาไม่มีครับมันใช้หมดเพราะยังไงมันจะหมุนเวียนเนรับแล้วตอนนี้นะครับมันครบหนึ่งเดือนแล้วที่ภูวิพน์มันตายไปเนี่ยนะควรจะเลิกได้แล้ว หรือว่ารอสศริิกิจตายอีกะเอาอย่างไรกันแน่ยังไม่ครปีเลยไม่ใช่ครับมันเป็นเรื่องที่ว่ามันหนักหนาสหัสมันเหยียดย่ำคนเนี่ยไม่ใช่การไว้ทุกข์นะครับฟังดูดีๆนะมันคือการเหยียดยามเหยียบย่ำซ้ำเติมประชาชนทุกวันน้คอรชอมันทําระยำบัตรุกอยู่แล้วภูมิพลตาดิ่งเฮียเขาไปให่เลยนะครับ พระเดชก,การภูมิพลก่อนตายเนี่ยพระาราชทานคอรชอมาให้ครับพระราชทานรัฐบาลเฮงช่วยมาให้เนี่ยนะทั้งโกงทั้งกินทั้งแดกสารพัดพอมันตายนะคอรชอก็เอาใจภูมิพลโดยการจัดไว้อะไรอย่างเข้มขน้นไม่รู้แปลว่าอะไรนะผมเพิ่งเจอคํานี้อันนี้เป็นประกาศคําสั่งของขอความร่วมมือนะครับให้รักษาบรรยากาศการไว้อะไรอย่างเข้มขน้นภาษาอังกฤษเรียกว่าอะไรไว้อะไรอย่างเข้มข้นมันมีด้วยหรอฮะ แล้วทำไมอะไรอย่างเข้มข้นเจียจางไม่ได้ครับขอความร่วมมือร้อยกระทรงได้ครับแต่ห้ามจุดทุดจุดประทะัร้อยกระทรงแบบเงียบเงียบถ้าให้แน่นอนนะครับมีคนเสนอไอเดียนะครับกลัวอันตรายเดี๋ยวเกิดไปจุดอะไรใส่เสือ้อร้อยกระทรงมันต้องใส่ชุดสวยๆใช่ไหมใช่ครับเพื่อความแน่นอนมีคนเสนอครับ ให้ลอยกระทงในเครื่องซักผ้า,ารับรองคุณจะปลอดภัยคุณจะปลอดนี่ผมลอยอในอ่างน้ำไปเลยครับผมเองยังหงสัใสะครับว่าปีนี้นางนพมาณีต้องต้องแต่งชุดดําหรือเปล่าเออมันไม่มีครับข้าาปรากรวครับไว้ทุกอย่างเดียวครับคุณลุงครับแล้วนี่ที่เราพูดมาเนี่ยพูดถึงในหลวงองค์กรคือในหลวงตายไปแล้วไอระบอบนี่มันยังอยู่เหรือครับจากนี้ไป มันไม่ตายไปพร้อมกันกับในหลวงเลยครับคือคําว่าระบอบเนี่ยนะครับไม่ใช่ตัวบุคคลอย่างเดียวมันมีโครงสร้างมันมีคนแก่อำนาจมีรูปการฉีดสำนึกมีการโฆษณาประเพณีวัฒนธรรมการศึกษาครับสื่อสารมวลชนมันคุมหมดและทุกวันนี้มันคุมทุกกระเบียดนิ้วและการควบคุมมันเข้มข้นกว่าเดิมเพราะสมัยน,นู้นสี่ห้าสิบปีไม่มีโทรทัศน์เท่าไหร่ครับ อาจจะว่าหมู่บ้านหนึ่งมีสักสามเครื่องตนงที่มันมีทุกบ้านบางบ้านมีสามเครื่องก็มีนะมันมีมากระจายแล้วเดี๋ยวนี้มีทั้งเน็ตมีทั้งสาพพัทซึ่งมันคุหมดครับเพราะฉะนั้นคนจะเห็นในหลวงมากขึ้นในหลวงยิ่งตายคุณยิ่งเห็นมากไม่รู้มันเป็นยังไง <c oughs> <c oughs> ใช่ไหมคุณยังบัตรับในหลวงตายคุณเห็นมากกว่าเดิมโปรตี Man. มันไม่ตายคุณไม่เห็นไม่รู้หายหัวไปไหนนะนา,นานโพมที พระประหลอดอะไรว่างมันนะสงสัยได้เป็นพระครูปไปลนนแล้วพระประหลอดมาเลอเกินพระวัดก,กะพระอะไรของมันนะนะพระสิ่งกี้อ่อพระหัไทยเต้นทนนู้นท่านี้นะน้าไขพระสันหลังอะไรมันนานๆโผล่มาทีเพราะมันตายแมงมาทุกวันเลยเฮ้ยม่หลุงเสกเ,เอาไว้ออไปเลยนี่แล้วดูดีๆนะครับข้เสด็จปีไหนคุณไปดูดีๆดูพศดีสองพันสี่ร้อยเก้าสิบแปดมันลุกเกิดยัง เสดจครั้งแรกสองพัสีร้อยเก้าสิบแปดงใช่ไหมครับแม่งทั้งไมยมุดนูน่นน่ะแล้วมันอะไรครับในหลวงตายปุ๊บนะประกากฏว่ารูปในหลวงมากขึ้นอีกครับเพราะฉะนั้นนะครับคือมันกระทําซ้ำเขาเรียกกระทาซ้ำเพื่ออะไรเพื่อว่าย้าให้มันเข้าไปในสายเลือดคุณเลยนะครับ แต่จิตสำนึกเลยใช่ไหมครับให้คุณประเภทที่ว่าแม่งทุกอนูทุกเซล์ทุกนาโนนะทุกโมเลกุลทุกอะตอมเนี่ยเป็นในหลวงหมดเลยนะเซล์คุณก็ต้องเป็นเซลลในหลวงนะเอมันก็เลยกลายเป็นว่ามันเกิดการสำลักในหลวงครับครับตอนนี้ผมบอกคุณตรงๆนะคนจะเริ่มเกลียดในหลวงมากขึ้นนะครับไอ้ลักก็ลักไปพอถึงจุดหนึ่งมันแตกเพราะอะไรครับคุณลุงมันมากเกินไปครับอืมตีกลับ ก็เหมือนประธานเหมาที่คุณร้อยสิบสองเคยเล่าครับอะไรที่มากเกินไปนะคือมันเบื่อครับมันเบื่อเกินไปมันมันท่วมท้นเกินไปแล้วมันเป็นเรื่องที่จริงๆริงนะไม่มีมูลความจริงแม้แต่น้อยเลยอืมครับทําไมคุณรักในหลวงตอบไปวงไฟเย็นไม่รักกติดคุกจบจริงไหมมึงไปตะโกนดิแอ่คุณยังบัดคุณแน่ใช่ไหม กูไม่รักในหลวงเลยรับรองตีมาจากไรไร้เร้บรรดาผู้จะรับก็ดดีนะจะได้ออกทีวีครับยิ่งกว่าไอ้ว่ายรถกูอีกนะค,คุณอยากจะดังใช่ไหมกูไม่รักในหลวงอา่าเสร็จแล,ล้วรับรองรับรองดาราทั้งหมดทั่วประเทศนะมายืนเรียงแถวเข้าคิวกรบต้องมีคนแอบถ่ายคลิปให้หรือเป่า <c oughs> เราไปออก youtube ออกเพรา<ถ>ะ <ไป S 2> ฉะนั้นเราถึงต้องพูดไงว่าเราไม่ใช่ไม่รักนะเราไม่อยากให้มี เราไม่ต้องการให้มีในหลวงครับไม่ว่าจะเป็นผู้หญิงผู้ชายเป็นกระเทยเป็นผู้สําเร็จอะไรเราไม่เอานะครับครับ,รบเราไม่ได้เกลียดในหลวงนะแต่เราไม่อยากให้มีเพราะว่าเรารักในหลวงไม่อยากให้ในหลวงเอ่อเป็นคนที่เลวบัดซบอย่างที่ผ่านมาถ้าไม่มีในหลวงคำถามว่าในหลวงจะเลวได้ไหมก็ไม่ได้ก็คืองเปเทมาหกินมึงไม่มีสิทธิเหนือคนอื่นครับ คุณรักลูกไหมผมถามถ้าคุณมีลูกมีเพื่อนมีน้องคุณรักไหมครับถ้าคุณรักคุณอยากเข้าเป็นคนดีใช่ไหมครับคุณอยากให้คนที่คุณรักเป็นรังแกคนอื่นผมถามอยากไหมครับสมมติคุณมีน้องคุณอยากให้น้องคุณเป็นรังแกคนอื่นไหมคงไม่อยากมีพ่อมีแม่คุณอยากให้พ่อแม่คุณเป็นรังแกคนอื่นคุณอยากให้พ่อแม่คุณเป็นโจรไปรีดไถไปเป็นไอ้เจ้าพ่อปล่อยเงินกู้ใครไม่ให้ตัดแขนทิ้งเนี่ยคุณอยากไหมฮะครับถ้าคุณรักหนูคุณต้องไม่ให้หนูทาชั่วอย่างที่มันทําอยู่ใช่ไหมครับ พราะรที่มันทำยุเพราะว่าคุณให้อํานาจมันมากเกินไปและเขาไม่ยอมที่ลงอํานาจเพราะนั่นถ้าคุณรักในหลวงคือจะต้องไม่มีในหลวงเท่านั้นครับคุณว่าจริงไหมคือต้องไม่มีในหลวงเพราะว่าคุณรักในหลวงไงครับถ้ามีปุ๊บมันก็ทําระยำบาดซบเหมือนเดิมครับพูดจริงๆรินะนะไม่ใช่รักในหลวงหรอกคุณรักตัวเองรเปล่าไหเลี้ยงเ สถานีเพื่อสาธารณรัฐไทย ชาหาดไม่ได้เหงื่อของใครเหงื่อยดนานยังจำได้ดีเหงื่อชาวนารินไหลมาลายร้อยปีรถแผ่นดินนี้ยิ่งกว่าน้ำเจ้าพระยาเหงื่อคนไทยเฮอ,อนั้นสร้างแผ่นดิน อ่างจนชินจากเลือปริ้นพวกสักดินาบ้านเมืองไทยสร้างขึ้นด้วยเลือดน้ำตาเป็นแผ่นดินมาแต่สักดินาเข้ามาสูบกิน